ดวงชะตาของชาวราศีกุมในธันวาคม 2568 นี้นะครับ ถือเป็นเดือนแห่งการทะเยอทะยานสู่ความสำเร็จ ชาวกุมในเดือนนี้นะครับ ถือเป็นช่วงเวลาที่ดวงชะตาของท่านจะก้าวหน้าอย่างชัดเจน เป็นเดือนที่ความพยายามที่ผ่านมาของท่านจะเริ่มออกดอกออกผล และท่านจะได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ และที่สำคัญท่านจะได้รับความเมตตาเป็นพิเศษจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ชีวิตท่านได้เกิดความมั่นคง ได้เกิดความราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะครับ ดวงการเงินของท่านจะมั่นคง ทรัพย์เก่าจะคืนมาหาท่าน สิ่งใดก็ตามที่ท่านเคยเสียไป ท่านมีโอกาสที่จะได้รับกลับมา ไม่ว่าจะเป็นหนี้สินเก่าๆที่เคยตกค้างไปเป็นเวลานานหลายปีนะครับสำหรับเรื่องเงินนี้ถือเป็นช่วงที่ท่านจะมีสภาพคล่องที่ดีมาก ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้รับทรัพย์ก้อน กลางๆไปถึงก้อนใหญ่ๆและของมีค่าต่างๆนะครับ โดยเฉพาะจากผลงานที่ท่านทำเอาไว้จะสร้างผลประโยชน์ให้กับท่านได้ชื่นอกชื่นใจ และบางท่านนะครับ ชาวกุมบางท่านในช่วงปลายปีมีโอกาสที่จะได้รับมรดกตกทอด หรือทรัพย์สินที่เคยมอบให้ผู้อื่นกลับคืนมาอย่างน่าอัศจรรย์ใจนะครับ นอกจากนี้แล้วท่านยังมีโอกาสที่จะพบช่องทางสร้างรายได้เสริมใหม่ๆเข้ามา ที่จะทำให้กระเป๋าเงินของท่านนั้นมันตุงอยู่ตลอดทั้งปีนะครับ การเงินในช่วงนี้ถือว่าโดดเด่นอย่างมากนะครับ